กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็ได้เกม Seven knights Re:Birth นั่นเองครับสำหรับเกมนี้นะจะมีการเปิดให้บริการที่โซนเกาหลีในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็คือเดือนนี้แหละนะครับผมรอวันที่ สิบห้า เท่านั้นนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากดูอยากติดตาม live stream ผมเนี่ยก็จะมี stream ในวันที่ สิบห้า ขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยจะเปิดในช่วงเวลาไหนเดี๋ยวผมก็น่าจะมีการ stream เวลานั้นแหละดังนั้นบอกได้เลยว่าช่องผมเนี่ยไม่พลาดเกมนี้อย่างแน่นอนดังนั้นก็กดไลค์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะซึ่งวิดีโอที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นต่อจากนี้ก็จะเป็นทางด้านของช่องซิมซักแมนนะครับผมเป็นสตรีมเมอร์จากทางเกาหลีถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปดูนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ครับแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยมาดูคลิปผมให้จบก่อนเดี๋ยวจะมีการพูดถึงระบบ gameplay อะไรต่างๆให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันนะบอกเลยว่าดูคลิปนี้จบน่าจะรู้แล้วว่าเกมเนี่ยจะไปแนวทางไหนแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W R P O Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้และยังสามารถ add ไลน์ PowerPay ก็ได้อีกด้วยนะอย่าลืมคิดจะเติมเกมต้องเติมที่ร้านเติมเกม PowerPay นั่นเองครับและก็อีกอย่างนะสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ได้อย่างลื่นไหลเนี่ยขอแนะนำเป็น LDPlayer เก้า เลยครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์หรือแม้กระทั่งโคลนหลายหน้าจอเพื่อรี ไอ ดี หาตัวละครแบบเทพๆเนี่ยใช้เป็นโปรแกรมจำลอง Android LDPlayer เก้า ไปเลยครับผมบอกเลยว่าของดีแบบสุดๆลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยครับเอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงในด้านของตัวเกม Seven Knights Rebirth กันดีกว่าในหน้าเข้าเกมเนี่ยคุณจะเห็นด้านซ้ายมือเลยว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์และเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะเขียนว่าอัตโนมัติส่วนตัวของผมแล้วคิดว่าน่าจะเหมือนกับทางด้านของเกม Solo Leveling ที่มีการ run เซิร์ฟเวอร์เรื่อยๆเราไม่สามารถเลือกได้นะถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับเพื่อนของคุณแต่คุณเนี่ยก็ยังสามารถเข้ากิลด์ข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกับเกม Solo Leveling อันนี้ผมไม่แน่ใจนะบางทีเปิดจริงเนี่ยมันอาจจะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับผมอันนี้พูดถึงในเรื่องของที่ผมเห็นมานะไปกันต่อที่แอนิเมชันเปิดตัวเกมนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะอันนี้คงจะทำให้ทุกคนเนี่ยหายคิดถึงกันอย่างแน่นอนตรงนี้ผมขอไม่พูดอะไรเยอะนะทุกคนรอไปดูคลิปเต็มๆจากทางด้านของคุณซิมซักแมนเอากันแล้วกันและก็ต่อไปครับมันก็จะเข้าสู่ทางด้านของแอนิเมชันภายในเกมนะซึ่งบอกเลยเลยว่าตัวนี้โดนตกแบบมากๆไม่คิดว่ากราฟิกมันจะสวยได้ขนาดนี้คุณลองคิดสภาพแบบเกม turn-based ตัวอื่นใช่ไหมไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่ามันทำให้ผมที่ไม่เคยรู้จักเกมนี้ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องในเกมนี้เนี่ยดูแอนิเมชันไปแม่งอยากจะแบบนั่งอ่านอ่านเนื้อเรื่องอ่ะ <laughs> เอาก็บอกได้เลยว่าของดีแบบจัดแต่สุดท้ายฝันของผมเนี่ยก็ต้องพังทลายไปครับเท่าที่ผมดูตั้งแต่ต้นจนจบก็มี cutscene แค่ในช่วงแรกครับผมแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยไม่มีแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันเผื่ออาจจะถึงตอน peak ๆอะไรอย่างนี้เขาอาจจะทำแอนิเมชันขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็เห็นเขาเล่นไปตั้งเยอะแล้วก็สุดท้ายไม่ได้เห็นแอนิเมชันอีกเลย นะน่าเสียดายครับซึ่งเขาอธิบายเนื้อเรื่องโดยการที่ใช้เป็นภาพตัวละคร สอง ดี เวลาพูดถึงก็ตัวจะสว่างขึ้นมาใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดตัวก็จะเงาดำๆอ่ะประมาณนั้นนะครับผมตามสไตล์เกมอ่า turn-based เนาะแต่อยากได้แบบ cutscene อ่ะมันรู้สึกโคตรดีถ้าทำได้เหมือนเกม Black Clover ยัดอ่าทางด้านของแอนิเมชันมาบ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าของดีจะจัดเลยแล้วก็ต่อไปครับทางด้านของตัวเกมเนี่ยก็จะพาคุณเข้าสู่ระบบการต่อสู้ซึ่งตรงนี้ให้ทุกคนฟังไว้ดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันนะเกมนี้ครับเป็นระบบ turn-based ซึ่งสามารถจัดทีมได้ถึง หก ตัวละครและด้วยความที่ว่ามันเป็น turn-based ใช่ไหม turn ทุกคนเนี่ยสามารถดูได้ด้านซ้ายครับด้านบนสุดเนี่ยเป็นตัวละครถัดไปที่กำลังจะออกครับผมก็มีการเรียงกันตามความเร็วนะโจมตีใส่ศัตรูซึ่งอันนี้ขออธิบายอีกหน่อยนะครับผมเราไม่สามารถควบคุมการโจมตีได้ดังนั้นตั้งแต่เรากดเริ่มเข้าไปเนี่ยตัวละครนะครับผมจะมีการออกไปต่อสู้เองอัตโนมัติโดยการใช้การโจมตีปกติเท่านั้นซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถกด skill เอาเองได้ skill เนี่ยเคียคาดว่าน่าจะเป็น skill ธรรมดาแล้วก็ ulti เนาะตรงนี้นะครับผมมันจะนับการใช้เป็น cooldown นะครับผมหลังจากที่เรากดใช้ skill แล้วมันจะติด cooldown ดังนั้นบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยในเมื่อมันติด cooldown แบบนี้เรากดหยุดเกมได้ไหมไม่ได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าคุณเข้าเกมไปปุ๊บ monster เนี่ยจะมีการต่อสู้กันตาม turn นะครับผมโดยการโจมตีเราไม่สามารถควบคุมได้นะและทีนี้ก็คงจะมีคำถามมาอีกถ้าเกิดว่า skill เนี่ยมันมีครบหมดทุกตัวละครเราสามารถกดใช้รัวๆได้เลยใช่ไหมต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้ครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการกดใช้ skill ตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับผมก็จะทำให้ skill ทุกตัวละครเนี่ยใช้งานไม่ได้ต้องรอให้ตัวละครของเราเนี่ยโจมตีปกติไปประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนี่แหละนะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเปิดให้เราเนี่ยกดใช้ skill ได้อีกรอบเอิมผมน่าจะอธิบายไม่ดีพอนะครับผมขออธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันหลังจากที่ตัวละครของเราเนี่ยได้มีการใช้ skill แล้วต้องรอให้ monster ฝ่ายฝั่งนู้นใช้ skill กลับมาใส่เราก่อนถึงจะสามารถใช้ skill ตัวละครอื่นๆต่อได้ดังนั้นหมายความว่าเราใช้ skill ไปแล้วเราจะไม่สามารถใช้ skill ตัวละครอื่นๆได้อีกครับจนกว่า monster จะมีการใช้ skill ตอบกลับเรามาหลังจากที่ monster ตอบกลับเรามาแล้วเราจะไม่ได้สามารถใช้ skill ได้ทันทีต้องรอให้ตัวละครของเราครับผ่านไปถึงสอง turn พูดง่ายๆก็คือให้ตัวละครเราโจมตีปกติสองครั้งครับ skill ถึงจะมีการปลดล็อกการใช้งานพอปลดล็อกการใช้งานเรามีการใช้ skill ต้องรอ monster ใช้ skill กลับมาถึงจะมีการปลดล็อกวน loop ไปแบบนี้อ่ะเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจลองเลื่อนกลับไปแล้วก็ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับและทีนี้ต่อไปครับเราไปอธิบายเกี่ยวกับทางด้านของฟังก์ชันในเกมกันดีกว่าซึ่งจะมีระบบ auto และ auto อะไรนะครับผมในเมื่อตัวละครเนี่ยมันออกมีการโจมตีปกติเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม auto ก็คือ auto การใช้ skill เพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ภายในเกมหลังจากที่เรากดสู้เราสามารถกดใช้ skill ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจขนาดนั้นนะครับผมก็ทำการกด auto ไปเลยเดี๋ยว ทางด้านของตัวเกมเนี่ยจะมีการใช้ skill ตัวละครให้แบบอัตโนมัตินั่นเองครับแล้วก็ต่อไปครับเมนูที่สองรองลงมาครับตรงนี้เนี่ยปกติแล้ว cutscene แอนิเมชัน skill มันก็จะยาวใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากให้มันเหลือเพียงแค่สี่วินาทีก็สามารถกดได้พูดง่ายๆคือย่อแอนิเมชัน skill ตัวละครนั่นเองและก็ต่อไปครับอย่างสุดท้ายเวลาเรากดดู skill เนี่ยคำอธิบายอู้ยืดยาวจริงๆบางคนอาจจะอยากได้แบบย่อๆนะครับผมเอาเนื้อหาสั้นๆได้ใจความทุกคนก็สามารถกดเปิดได้ครับส่วนสำหรับใครที่ชอบรายละเอียดเยอะๆนะครับผมบอกเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นก็สามารถกดเปิดณตรงนี้ได้ที่เมนูที่สามและนี่ก็คือ gameplay การต่อสู้ของเกมนี้นั่นเองครับทีนี้เรามาดูล็อบบี้ในเกมนี้กันดีกว่าครับซึ่งด้านซ้ายล่างสุดเดี๋ยวก็จะเป็นเกี่ยวกับฮีโร่เอาไว้อัพตัวละครนู่นนี่นั่นนะเมนูที่สองนะครับผมก็เอาไว้ในเรื่องของเวลาเราเอาไปลงด่าน dungeon อะไรต่างๆนานาพูดง่ายๆที่กลาง map แผนที่นั่นแหละว่าเราจะไปต่อสู้หรือไปลงเล่นอะไรแล้วก็เมนูที่สามครับจะเป็นทางด้านของกระเป๋าของเรามี item อะไรบ้างปกติเลยแล้วก็ทีนี้เราไปดูทางด้านของเมนูตัวละครกันดีกว่าครับซึ่งน้องผมชมพูที่ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นระบบสุ่มกาชาแล้วก็น้องที่อยู่ใกล้ๆไปรษณีย์ก็เป็นทางด้านของกล่องของขวัญหรือว่าจดหมายนั่นเองครับแล้วก็อย่างที่สามอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ครับผมเป็นการเติบโตของอุปกรณ์นะและก็อย่างที่สี่ครับตรงกระดานอันนี้คาดว่าน่าจะเป็น quest ประจำวันนะครับผมซึ่งทางด้านของตัวเกมหลังจากที่เล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมเขาก็ได้มีการให้ไปสุ่มระบบกาชาแม่งโคตรไวอะสำหรับเกมนี้หลังจากที่เขาเนี่ยให้สุ่มกาชาเสร็จเขาก็จะมาให้ดูที่ตัวละครนะครับผมเพื่อที่จะทำการสวมใส่ไอเทมเนาะซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคล้ายคลึงกับ Artifact หรือเปล่ารู้แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์นะครับผมก็คือเป็นอาวุธนะครับผมน่าจะเป็นชุดเกราะแล้วก็เครื่องประดับนะใส่ได้ถึงสามชิ้นก็ไม่แน่ใจว่าหามาจากไหนนะเท่าที่ผมดูคลิปเนี่ยก็ยังไม่เห็นคิดว่าน่าจะเป็นการลง dungeon ละมั้งหลังจากที่ทุกคนเนี่ยสวมใส่อุปกรณ์ให้แล้วก็มาอยู่ที่หน้าตีบวกตัวละครนะครับผมไม่ไม่ใช่หน้าตีบวกตัวละครดิหน้าตีบวกอุปกรณ์ <laughs> ขออภัยกันด้วยครับหลังจากนั้นครับระบบเกมก็จะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าหน้าล็อบบี้เนี่ยยังไม่ได้หมดแค่นั้นยังสามารถกดปัดขวาแล้วก็ไปพื้นที่อื่นได้นะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวเกมเนี่ยจะบังคับให้ทุกคนไปเริ่มผจญภัยกันต่อคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละทีนี้นะครับผมก่อนที่จะไปลงต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการจัดทีมตัวละครใช่ไหมเราก็สามารถเช็ค skill ได้ส่วนตัวผมแล้วคิดว่า skill ณตรงนี้นะครับผมจะมีทางด้านของการโจมตีปกติการใช้ skill แล้วก็ ultimate แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น passive ตัวละครนะครับผมแล้วก็จะมีด้านขวามือก็คืออุปกรณ์การสวมใส่มีทางด้านของอาวุธชุดเกราะแล้วก็เครื่องประดับนั่นเองครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันต่อผมลืมอธิบายในส่วนของตรงนี้ครับนั่นก็คือการตั้งค่าระบบ auto นั่นเองซึ่ง auto เนี่ยมันจะมีการ auto การใช้ skill ใช่ไหมและเราเนี่ยจะ auto ยังไงให้แบบมันออกตามที่เรากำหนดเราสามารถเซตได้ครับว่าจะให้ skill ตัวนี้ใช้ก่อนเป็นอันดับแรก skill ตัวไหนใช้เป็นอันดับหลังนะครับผมสามารถเซตได้เลยนะณตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายขี้เกียจและชอบปล่อย auto นั่นเองครับแล้วก็อย่างถัดไปครับทางด้านของตัวเกมเนี่ยจะพาทุกคนไปตีบวกตัวละครซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าการตีบวกตรงนี้เนี่ยมันต้องเอาตัวละครมารวมหรือว่ามันต้องใช้ item อะไรขออภัยกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้ดูแล้วเข้าใจเนี่ยช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยกันละกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการตีตัวละครบวกหนึ่งนะครับผมเฮ้ย ไม่ก็แบบไม่ค่อยเห็นนะครับผมเพราะว่าเล่นเกมทางด้านของตัวละครแนว turn-based มาก็ยังไม่เคยเจอการตีบวกอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ดีเอาล่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เขาได้มีการกด auto นะ bot ก็มีการใช้ skill แล้วมันก็จะเป็น skill แบบจางๆแบบนี้นะครับผมคุณสังเกตได้เลยว่าตัวละครเนี่ยก็จะมีการโจมตีปกติออกตาม turn นะปึ๊บเห็นไหมปึ๊บแล้วก็ตีรอบที่สองปลดล็อกแล้วจากนั้นครับมีการใช้ skill ติด cooldown ไปแล้วแล้วก็ทีนี้ฝ่ายเราครับผมโจมตีปกติไปปุ๊บหนึ่งทีอ่ะยังไม่เห็นนะ หนึ่งทีแล้วสองทีแล้วก็สามทีนะครับผมน่าจะเว้นหนึ่งใช่ไหมเว้นหนึ่งแล้วก็ปลดอ่ะลองดูครับผมใช้ skill ไปปุ๊บอ่ะมีตัวละครออกไปตี ปุ๊บหนึ่ง ไม่ได้นะครับผมไม่ได้แสดงว่า เราลัดมาเนี่ยเขาก็พาไปดูใน ไอ ดี สุลต่านนะครับผมอ่ามาดูแอนิเมชันโจมตีเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราเนี่ยจะปิดคลิปกันไปดีกว่านี่นะครับผมมาดูแอนิเมชันช่วง end game ครับเมื่อเรามีของ full ตัวละครห้าดาวแบบเต็มที่นะโอ้โหปุ๊บปั๊บแล้วก็ใส่ไปครับ ตูมนะครับผมอ่าปาหอกมาแอนิเมชัน skill ยาวอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ยิงไปโจมตีปกติครับปุ๊บ อ่าแล้วก็ปล่อย monster แล้วก็ตีมาอ่าหนึ่งสองเอ๊ะหรือว่ามันจะมีการปลดทุกๆครั้งที่ turn monster เข้าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ปะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลัดก่อน <laughs> ไม่ใช่ลัดดิย้อนกลับไปดูสักนิดนึงมันจะมีอยู่ช่วงไหนวะเนี่ยอ่ะถ้าเกิดว่าโจมตีใช่ไหมปุ๊บอันนี้ก็ยังไม่ปลดอ่ะอ่ะนี่ตัวที่สองตีแล้วก็ยังไม่ปลดนะเนี่ยเห็นปะพอ turn monster มันเป็นการสลับกันตีกับตัวละครมากกว่าเห็นไหมหลังจากที่ monster ตีเราแล้วแล้วแบบตัวละครมันก็ได้มีการปลดใช้งาน skill อีกรอบหนึ่งโอเคนะครับผมต้องรอ monster เนี่ยใช้ skill ใส่เราก่อนแล้วเราก็จะสามารถใช้ skill กลับได้แต่ต้องรอตัวละครของเรานะโจมตีปกติสองรอบก่อนก่อนที่ใช้ skill โอ้โหมีเงื่อนไขกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเป็นประมาณนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณเท่านี้ไว้เจอกันวันที่สิบห้านะครับผมจะมีการ live stream อย่างแน่นอนอย่าลืมมาดูผมด้วยนะ